ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตไอเทมเข้าใหม่กันนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้เลยครับ Screaming Froggy หรือว่าน้องกบร้องจากนั่นเองครับ ใส่แล้วจะเป็นกบที่นั่งอยู่บนหัวของเราแบบนี้เลยและไอเทม Screaming Froggy นะครับ เราจะรับได้จาก map ของ The Circle Game นะครับ ซึ่งการที่เราจะไปซื้อไอเทมนะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ เค เอ็ม ยู จี ซี ตรงนี้นะครับ และให้เรานะครับเลือกไปที่ตัวน้องกบ Screaming Froggy นะครับ และไอเทมตัวนี้นะครับจะมีจำนวนเหลืออยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวนะ และราคาในการแลกซื้อนะครับจะต้องใช้แต้ม เอ เอฟ เค ทั้งหมดเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แต้ม และใช้ถ้วยรางวัลนะครับหรือว่าถ้วย win ในการชนะเกมเนี่ยจำนวนทั้งหมด แปดสิบ ถ้วยรางวัลด้วยกัน การเก็บแต้ม เอ เอฟ เค นะครับให้เราเนี่ยยืนอยู่เฉยๆในวงกลมสีแดงนะ และตัวแต้มของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นในทุกๆวินาทีสำหรับการได้ถ้วยรางวัลหรือถ้วย win ในการชนะนะครับให้เราทำการอยู่ในวงกลมสีแดงเนี่ยจนกว่าจะหมดเวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีด้วยกันนะ เราก็สามารถปล่อยตัวทิ้งไว้เฉยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ และน้องๆในช่อง CatSlam นะครับมี map ไหนแจกไอเทมดีๆนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เลยนะ และพี่อาร์นะครับจะไปทำคลิปรับไอเทมมาอัปเดตทุกคนกันเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอ bye bye ไปก่อนนะครับ